สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ ยังจะมาให้แนวทาง ดาวนะคะ ดาว vip กับดาวปกตินะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันชนิดทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ดาวของเรารอบที่ผ่านมาก็มาฟันสามนะคะ มาสามศูนย์นะเจาะไม่เข้านะ นะคะ มาตัวเด่นห้าสี่ ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดใช่ป่ะที่เราบอกนะคะ อ่ะมา ไปแบบไวๆวันนี้ดึกแล้ว ฟันสาม วินให้ดีกว่านะ แต่หนูจะให้วินนะ เจาะตามตัวมันเยอะทุกคน ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยอ่ะ ก็เลยมาแบบดึก ห้าเจ็ด เด่น ศูนย์สี่ วินนะคะ วิน วันนี้เราจะให้วินทุกคน ทุกคนจะต้องวินแบบนี้ <laughs> สองห้า สามเจ็ดหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ สองห้าสามเจ็ดเนี่ย ใครจะวินห้าตัวหรือสี่ตัวก็วินไปนะคะทุกคน แต่ถ้าการเล่นหวยเล่นหุ้นเนี่ย คือก็ต้องมีการรูดก็ดีนะคุณนะ เราไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะ ว่าหวยจะมาหรือไม่มานะคะ เป็นการสูตรเป็นสูตรคำนวณนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อ่ะ ไม่ใช่สิ เอาหนึ่งเจ็ดนะ หนึ่งเจ็ด เนี่ยลายโพยเราก็จำไม่ได้งงไหม สองสาม อืม อืม เด่นศูนย์สี่ศูนย์ก็ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ก็สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะทุกคน เอาใครชอบแบบไหนนะ สองก็สองหนึ่งสองห้าสองแปด ห้าห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด สามสามสองสามหกสามเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก สองสองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดสามสามสองสามหกสามเก้าสี่เอเจ็ดก็เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกนะคะ ถ้าเจาะตามตัวนะ แต่นี่คือหนูวินให้หมดเลย วินหมดเลยวินให้นะคะ นะประมาณนี้ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะเพียงแค่แนวทางค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ